ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็ทักทายพอคร่าวๆเนาะเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมไม่รู้เลยว่าด้านหลังเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นใน อี พี สิบสี่ แบบเวอร์ชัน uncut นั่นเองครับเพราะก่อนอื่นเลยนะจริงๆแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยได้ถามพี่เชนพี่เชนบอกว่าใน part ของ uncut เนี่ยทุกคนสามารถถ่ายรูปแล้วก็อัดเสียงอัดวิดีโออัด moment ได้ได้เลยนะฮะแต่ว่าขออนุญาตให้โพสต์หลังสองทุ่มของวันนี้โพสต์ได้เลยเหรอขอโทษทีครับโพสต์ได้เลยนะครับโพสต์ได้เลยนะครับก็สามารถอ่านแล้วก็โพสต์ได้เลยเพราะว่าทุกคนที่นั่งณที่แห่งนี้คือ Exclusive ของเราฮะทุกคนคือคนพิเศษนะครับสามารถอัดแล้วก็โพสต์ได้เลยนะครับอ่ะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากจะไปชมแล้วใช่ไหมฮะอยากชมแล้วหรือยังถ้าอยากชมขอเสียงกรี๊ดนิดนึงได้ไหมครับอ่าคุณก็อยากชมใช่ไหมฮะ
พูดเลย
อ่ะอยากชม
เสียงไม่ค่อยดังไงขอรอเลยครับ
โอ้โห
อ่า
นะอยากชมแล้วจริงๆอยากชมแล้วจริงบอสเราบอกอยากชมแล้วจริงๆอ่ะตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงกรี๊ดนะทางฝั่งนี้นะครับโอเคผมว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะรับชมแล้วผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าอยากจะทราบสุดท้ายแล้ว อี พี สิบสี่ แบบ uncut จะเป็นอย่างไรงั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
พี่น้องเยอะกว่า ผมแบบผมพยายามผมทำเต็มที่ที่สุดแล้วในในสิ่งที่ผมพยายามทำได้ ผมทุ่มสุดจริงๆเพื่อทุกคน ผมอย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยๆทุกคนแบบว่า ออกไปจากที่นี่ผมพูดตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบ ทุกคนมาดูในโรงก็คือว่า ผมอยากเห็นทุกคนออกไปแล้วพูดว่าเป็นนักแสดง ซีรีส์เรื่องนี้มันถึงตอนจบครับ แต่คำว่าจบมันไม่ได้แปลว่าความรัก ความสุขมันจะจบไป มันจะอยู่ในหัวใจของเราตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าใน
เตรียมขอบคุณมาเยอะมากครับไม่ได้พูดสิ่งที่เตรียมเลยอันดับแรกครับก็อยากขอบคุณ ขอบคุณพี่เชนก่อนเลยครับ บอกจะบอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย ถ้าไม่มีพี่เชนซีรีส์เรื่องนี้เกิดไม่ได้ เขาคือทุกอย่างของซีรีส์เรื่องนี้จริงๆ ขอบคุณพี่ชีวิน ที่แบบว่าถึงแม้ว่าผมจะใหม่มากพี่ชีวินก็ให้เกียรติมาแบบมากำกับคอยแนะนำทีมงานพี่ชีวินทุกๆคน ขอบคุณนักแสดงทุกคนที่แบบว่าไว้ใจเชื่อใจร่วมเดินทางกันมาจนถึงวันนี้ ที่สำคัญขอบคุณผู้ชมทุกคนครับที่ไม่ว่าเราจะแบบผิดพลาดแค่ไหน ผม มีทุกคนอยู่เคียงข้างเสมอ ให้กำลังใจเสมอ อะไรบางอย่างที่ทุกคนผมได้อ่านทุก Twitter ที่ทุกคนโพสต์ทุกคนบอกว่าเอออยากให้มีอย่างนี้อยากให้มีอย่างนั้นผมพยายามแก้ไขแก้ไขแก้ไข แก้ไขได้มากที่สุด จน มาถึงวันนี้ เอาจริงแบบ ทุกงานเลี้ยงมันต้องมีวันเลิกลา ผมตอนแรกแบบ เมื่อคืนผมรู้สึกว่าแบบ เออในที่สุดจบแล้ว ในสิ่งที่แบบ เราอดทนกับเขามาแบบ อยากให้เขาสำเร็จอยากให้เขา success แต่พอมาถึงนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่อยากให้เขาจบเลย ผมอยากให้แบบเอารักมีแบบ อี พี ต่อๆไปแบบจนจนแบบเราไม่รู้ที่สิ้นสุดผมรู้สึกมันมันมันมีความสุขมากที่
กำกับไปหน้ากองทั้งที่เราจะต้องทำงานอย่างอื่นด้วย และวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนที่ ที่อยู่ที่แห่งนี้เหนื่อย แน่นอนแต่ว่าวันนี้ การเหนื่อยของทุกคนมี มีผลที่ดีมากๆเป็นดอกไม้ที่งามมากๆในมุมมองของ คนผลิต ผมกล้าพูดได้ครับว่าคือคนผลิตแบบจริงๆ success ขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้พอแบบอยู่ดีก็พูดไม่ออกเหมือนกันเนาะ <laughs> เออ ผม เอาจริงๆตอนตอนที่ผมนั่งดูเมื่อกี้ผมผมแค่รู้สึกว่า เราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ มันเหมือนกันการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งขึ้นมา วันนี้เรา เราเห็นเขาตั้งแต่ว่า เขา อันอัลตราซาวด์อยู่ในท้อง วันหนึ่งเขา เขาเดินออกมา เขาเริ่มโตขึ้น เขาโตขึ้น โตขึ้น แล้วจุดจุดหนึ่งคือ วันเนี้ย เด็กคนเนี้ย เขาจะต้องไปเติบโตในแบบ ทางของเขาแล้ว เราได้แต่แบบพยายามเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุด ดูแลเขาให้ดีที่สุด พยายามประคบประหงมเขา มีอะไรพยายามบอกได้ก็พยายามบอก ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมามันไม่ใช่แค่ซีรีส์ครับ มันคือแบบทุกทุกคนที่แบบยืนอยู่ตรงนี้ น้องๆนักแสดงทุกคน เออ นี่ก็เป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกของแบบ บริษัทของผมจริงๆอย่างที่บอกผมใหม่มาก นี่เป็น เป็นอะไรที่ผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกัน ที่แบบว่าจากวันนั้นที่เราเป็นนักแสดงอยู่แล้ว วันเนี้ยเราจะเลือกที่จะมาเป็นผู้จัดซีรีส์ลงทุนทำซีรีส์แล้วก็เริ่มต้นทำมันทั้งๆที่ณตอนแรกที่ทำเอาตรงผมผมแบบ เรามองไม่เห็นอะไรเลยเรามีโกแค่แบบว่า จะทำอยากทำไม่ได้ ต้องทำ แต่พอทำแล้วเราเราได้เรียนรู้อะไรเยอะครับมีทั้งประสบการณ์ อุปสรรค
เราอยากให้คุณรักพวกเขาเพราะเขารักพวกคุณมากจริงๆ เนาะก็อยากให้รัก พวกเขาไปนานๆนะคะยังไงก็ขอบคุณที่ดูแอบหลงรักมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้มาด้วย วันนี้เป็นภาพที่พวกเราประทับใจมากๆมีความสุขมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมและสุดท้ายครับเซนครับ
ครับ
พี่บอกเลยพี่ได้ยินเซนพูดเสมอว่าการทำซีรีส์จริงไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
คือเซนไม่ใช่แค่
ตรงนี้ทีมงานข้างหลังและพวกคุณจะเป็นความทรงจำของกันและกัน อยากจะบอกแค่ว่า
เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นอย่างเงี้ยชีวิตก็จะคอยแบบว่า คอยแบบว่า อยู่เป็นเพื่อนคอยแบบว่าพี่เชนฟังนะมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบมันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้ฮะเราก็ จะบอกว่าเราเคยทุกวันนี้เราเราเรามีอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักหนักมากนะฮะมันเป็นอาการเครียด จนต้องต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างล่าสุด ไปไปที่โรงพยาบาล ก็ชีวิตแบบเธอเธออย่าเครียด มือใหม่ใหม่มาก ก็ได้พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะฮะช่วยกัน คอมเมนต์ช่วยกันแบบส่งกำลังใจ ส่งคำติชมมา ทุกคนหวังดีอยากจะให้เราประสบความสำเร็จ ต้องขอบคุณมากๆทุกคำติชมเราเอามาปรับปรุงและพัฒนาจริงๆ ขอบคุณหมิงเอ๋อทีมซับนะฮะที่ช่วยแปลให้เรามีแบบภาษาที่หลากหลายทำให้ซีรีส์ของเราไปไกลได้เกือบทั่วทั้งโลก ขอขอบคุณพี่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 ๆแฟนคลับทีม Secret Crush on You New ที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์โปรโมทแบบทำงานกันอย่างหนักมากแทบจะเป็น official อีกหนึ่งคนแล้ว ขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณทีมงานมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวินคูก้า บอนชอน แนน ทีมงานทุกคนที่ช่วยกันทำให้แอบหลอยยังอยู่ไหมฮะตอนนี้ มาเร็ว มาเร็ว
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณชีวินด้วยครับ
แต่ที่ชีวิต ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ
การทำงานทุกวันเรา ด้วยความที่เรามีแบบเขาเรียก
ความอบอุ่นที่เราได้ครับ ผมรู้สึกว่า
คือเรายังจำวันแรกที่เรามากัน ได้อยู่เลยวันที่เราได้เริ่มเปิดหรือว่าวันที่เราได้เริ่มดู อี พี หนึ่งด้วยกัน เรารู้สึกว่า วันนั้นพี่ๆก็มาให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะแยะกันมากเลยครับ และเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นและเรารู้สึกว่าเรารักครอบครัวนี้มาก เราอยากอยู่กับพี่ๆเขาไปนานๆจนเรารู้อยู่แล้วแหละครับ ว่าวันหนึ่งยังไงมันก็ต้อง มาถึงโค้งสุดท้ายทางจบการส่งตัวละครกลับเข้าเรื่อง ซึ่งวันนี้ผมก็ยังรู้สึกอบอุ่นและได้รับกำลังใจเหมือนเดิม แล้วก็มันเกินคาด
เลยก็คือ พี่เหนือเขายังสงสัยกับการเก็บของของโต๊ะอยู่เลยใน อี พี ที่สิบสาม แต่ใน อี พี ที่เราเห็นเมื่อกี้คือมันมันเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นว่าความรักมันคือการเห็นคนที่เรารักมีความสุข และความสุขของโต๊ะก็คือการเก็บของพวกเนี้ย พี่เหนือก็เลยแบบได้ ถ้ามันเป็นความสุขของโต๊ะพี่ไม่สน ข้อกำหนดอะไรทั้งนั้นพี่จะทำให้โต๊ะมีความสุขที่สุดอะไรเงี้ยผมว่ามันทัดใจผมมากครับ
ครับผม เซอร์ไพรส์ครับ
อย่างแรกเลยคือผมรู้สึกแบบเฮงแล้วก็ อี พี สุดท้ายเนาะผม รู้สึกวิววิวเหมือนกัน ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกวิวเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตอนจบเนาะ ซึ่งซีนตอนจบที่ผมประทับใจมากๆรู้สึกว่ามันประทับใจมากๆคือซีนพี่เหนือกับโต๊ะเนาะเป็นซีนที่พี่เหนือเก็บของที่โต๊ะเก็บทั้งหมดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะให้ พิพิธภัณฑ์เนาะให้แบบ ให้โต๊ะแบบได้ชื่นชมแล้วก็ได้ชื่นชมพี่เหนือไปด้วยในตัว ซึ่ง มันเป็นซีนที่คนคนหนึ่งที่ต้องรักคนคนหนึ่งมากๆที่จะทำให้ได้หรือยอมรับคนคนหนึ่งได้ขนาดเนี้ย เขาต้องรักกันมาก แล้วผมเชื่อว่าพี่เหนือรักโต๊ะมากๆขนาดยอมตายได้แหละ
ใช่ไหมครับ ยังจำความรู้สึกตัวเองใน ผมเชื่อว่าทุกคนเราอยู่ด้วยกันนะครับ ในวันที่วันแถลงข่าว รวมถึงวันที่เราได้ดู อี พี แรกเนี่ย
โต๊ะขอจังหวะเพลงหน่อยได้ไหมโต๊ะเป็นคนเปิดให้พ่อไม่ใช่เหรอ
อ่า เออเออบิลลี่เต้นด้วยเหรอ พี่เหนือเต้นด้วยเหรอใช่
อ๋อเต้นครับผมเต้นด้วย
อุ้ยไม่เห็นเลย เมื่อกี้ไม่เห็นเลยอ่ะ
หยุดแกวิศวะมาไหมมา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 
มา ขอเต้น อ่ะ
มาแกวิศวะ
โอเค สามสองหนึ่งประมาณไหนครับ
ตึง ตึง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  ตึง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 
เต้นดิเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้น
เนี่ยพ่อยืนดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูพ่อดู
อ่ะพ่อพี่เป็นพ่อเลยอ่ะ อ่ะจบแล้วเหรอ
พ่อพ่อต้องเริ่มเต้นก่อน
อ๋อพ่อต้องเริ่มเต้นก่อน
พ่อต้องเริ่มเต้นก่อน
เอาเต้นแบบสไตล์ไหนดี
ถ้าพ่อเต้นแรงทุกคนก็เต้นแรงตาม
อ่าเดี๋ยวถูกใจเกินไปเดี๋ยวถูกใจเกินไปอ่ะสามสองหนึ่งไป
อ่ะโต๊ะ music
ตึง ตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง ตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง
เต้นดิเต้นดิ
ตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง ตึงตึงตึงโต๊ะ ตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง
ยังไม่จบเลย
ตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึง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 โต๊ะโต๊ะตึงตึงตึงเอาดิเอาเลยตึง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 โต๊ะโต๊ะตึงอ่ะโอเคประมาณนี้จริงๆผมอยากเห็นกิ่งเต้นมากกว่าผมไม่เคยเห็นกิ่งเต้นเลย ซีนนี้มันไม่มีกิ่งอะแต่ถ้ากิ่งเต้นกิ่งเต้นได้ดีนะฮะ อ่ะทุกคนพร้อมสามสองหนึ่ง
ไม่มันอ่ะ
อยากได้เพลงอะไรฮะ
เอาแบบแรงๆกว่านี้เพลงมัน
เออนักร้องฮะฝั่งนู้นฮะ เพลงอะไรดี อ่ะเอาตึงต้องต้องต้องตึงนี่แหละมาแต่เล่นจังหวะให้เล่น beat ให้เล่น beat ให้สามสองหนึ่งไปถึงถึงถึงโต๊ะโต๊ะถึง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 โยนให้ถึงถึงถึงโต๊ะโต๊ะถึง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  จึงถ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 ึงโต๊ะโต๊ะถึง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 โต๊ะโต๊ะถึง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 โต๊ะโต๊ะถึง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 โต๊ะโต๊ะถึง ถึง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 โต๊ะโต๊ะถึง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 โต๊ะโต๊ะถึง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 โต๊ะโต๊ะถึงโต๊ะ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 ถึงอ่ะ อ๋อเพลงติดลิขสิทธิ์ทั้งหมดแล้ว
โอเค
อ่ะ โอเคอย่างที่บอกไปแล้วได้ข่าวว่าในกองเนี่ยเรามีวีรกรรมเยอะมากถูกต้องไหม ได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งที่หลับปุ๊บ ขอเสียงกรี๊ดให้กับโต๊ะและเหนือด้วย
เป็นโต๊ะก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกันนะ
แล้วเขาคิดดูเขาเรื่องเล่นทั้งเรื่องอ่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยนะ
สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะ นี่บอกเป็นไงครับฟินไหมครับ ฟินเนาะได้ข่าวว่าจริงๆแล้วตอนถ่ายจริงอ่ะมันมีหลากหลายซีนมากจริงๆแต่ว่าซีนที่เราเลือกมาเป็นซีนที่เด็ดมากนะครับถ้าสมมติให้เราเลือกสักหนึ่งซีนคนละหนึ่งซีนเนี่ยที่เราชอบแล้วก็ประทับใจ คิดว่าซีนไหนที่ประทับใจเราที่สุดเดี๋ยวเริ่มจากกิ่งเลยก็ได้กิ่งก่อนเลยก็ได้ครับ ใช่ฮะ เอาแบบเราไม่ต้องอยู่ในซีนก็ได้นะที่เรามองเขาแล้วเขาโอ้อินกันเหลือเกินอะไรเงี้ย
กรี๊ดเลยแล้วกันตอนตอนจบตอนสุดท้าย
ตอนจบตอนสุดท้าย
สุดท้าย
ตอนสุดท้าย
นั่งกรี๊ดอยู่ตรงนี้เลย
จริงไหมดีไหม
ไม่รู้ว่ามันแบบ
เนอะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็ซ้ำที่เดิมเนาะแล้วก็ซ้ำที่เดิมแล้วก็ขยี้แล้วก็ซ้ำอีก
ทำไมไม่ลงไปสักที
แล้วสิ่งที่เกลียดที่สุดเลยคือกล้อง แช่นานกว่านี้อีกหน่อยก็ไม่ได้ ถูกต้องไหมอ่ะมาเราบ้างครับดิวฮะ สิ่งไหนที่ประทับใจหรือว่าเราไปเห็นอะไรมาที่รู้สึกว่าอันเนี้ยอืมมันไม่ไม่เพียงแค่หวานในจอฮะ
พูดได้เหรอครับ
พูดได้ครับทุกคนเราสัญญานะว่าเราจะเก็บเป็นความลับเนาะ ส่วนคลิปวิดีโอนั้นก็ถ่ายไปด้วยเองเนาะไม่มีอะไรเลยพูดได้อ่ะซีนไหนซีนไหนคู่ไหนก็ได้อ่ะคู่ไหน
มันมีหลายซีนมากเลยนะ
อ่ามีหลายซีน
แต่ผมชอบอีก part ที่เป็น part part พ่อกับแม่
ครับอ่า
ที่ที่เต้นเต้นกัน
ครับ
ที่พ่อเปิดวิทยุ
ครับฉากเมื่อกี้เลยเหรอฉากเมื่อกี้เหรอ ฉากสุดท้ายเนาะ อ่ะดูกันฉากสุดท้ายอ่ะล้อเล่นนะฮะ ผมชอบฉากหนึ่งมากแล้วผมคิดว่าผมน่าจะนำไปใช้ นั่นคือฉาก ฉากติว โอเคไหม คุณเลือกฉากติวฉากไหนก็ได้สักหนึ่งฉากที่คุณคิดว่าคุณจำ dialogue ได้ <laughs> โอ้พูดออกไปด้วยพูดออกไปด้วย
ให้กำลังใจอยู่ครับ
ให้กำลังใจนะ อย่าลืมนะสองคน คู่แรกก็ทำไว้ดีมากนะฮะ ไม่ได้กดดันเลย
หายห่วงครับ
หายห่วง อ่ะ อะไรฮะ อ่า มีการเตรียมให้เกิดขึ้นนะครับ โอเค โอเค นะครับ现在他们两个要互换他演的角色โอเคพร้อมไหมอย่าลืมนะทุกทุกคนเป็นคนตัดสินนะ ทุกคนเป็นคนตัดสินพร้อมไหมนักแสดงพร้อม แล้วเขาพูดอะไรต่ออีกนะเออแต่
พร้อมครับ
พร้อมครับ Speed to the action
อุ้ย อุ้ย
โต๊ะ
พร้อมแล้วเปลี่ยนชุดเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปรอข้างนอกนะ เฮ้ย พี่เหนือ เอาวะไอ้โต๊ะสู้ โต๊ะ ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีกอะ ฮะ หรือว่า เราเข้าใจคำว่า ออกกำลังกายคนละแบบ หุย หุย พี่เหนือ เข้าใจว่าอะไรเหรอครับ
ได้อยู่
เหมือนคนที่ผมเซียนที่สุดเลยนะ
<laughs> สุดยอดสุดยอด ครับ
คือคือคุณเหนือ
จริงว่า
จริง
อ่ะ
เป็นบทที่ผมชอบมาก
อ่ะนั่นก็คือ
โจ
อุ้ย อุ้ยพี่เหนือ อุ้ย
ทำไมเหรอโต๊ะ
อุ้ย ขอเข้าร่มมันลงแป๊บนึงนะ อุ้ยพี่เหนือ
ทำอะไรเหรอโต๊ะ
อุ้ยมันจะดีเหรอพี่เหนืออุ้ย อุ้ย
ทะลึ่งใหญ่เลยนะ พี่ว่ามาดูของจริงดีกว่า
โอเคเจอเลยชนะประเมอร์ เอาจริงนะ อันนี้คือไม่มีการเตรียมใดๆทั้งสิ้นเลยพี่กะมาแกงโดยเฉพาะเลย ไม่คิดว่าออกจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะฮะอ่ะอีกคู่หนึ่งคุณแฮะเชิญด้านนี้เลย
ต้องพี่เหนือแล้วล่ะ
พี่เหนืออ่า อ่ามาฮะ เอาเต็มจัดเต็มนะ
พี่ไปเสม็ดหน่อยนะ นะน้องเจ้า น้องเจ้า นะ
นี่
อุ้ย
แลบลิ้นแบบเนี้ยที่บ้านพี่แปลว่าได้
โมเมเก่ง
อย่างอื่นก็เก่งนะ
อ่ะขอจะกินมันด้วย เหมือนไหม ทำไมคุณจำ dialogue ได้อ่ะ
ผมอยากเป็นเขามาทั้งชีวิต
จริงเหรอ
คนที่ส่งอะไรไปพูดแค่คำ
ทางนู้นบอกพร้อมนะแต่พี่เจนบังอ่ะมา
เลยเหรอครับ
ทางนี้ พร้อมไหมทุกคน
เลยเหรอครับ
ฮะเอาเริ่มเลยฮะ
โอเค
โอเคถ้าแต่ถ้าไม่โดนใจทุกคนเนี่ยต้องเล่นใหม่นะ โอเคไหม
โอ้โห
เจ้าสู้ๆนะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอ่ะโต๊ะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะอ๋อเจ้าสู้ๆนะครับ
ได้นะเหมือนนะ
อ่ะพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง action นะ
เจ้า
อะไรเหรอพี่สกาย
ตอนนี้เราเป็นอะไรกันอ่ะ
เป็นแค่พี่น้อง พี่น้อง
พี่ไปรับไปส่งเจ้านานเป็นได้แค่พี่น้องเหรอ พี่อุตส่าห์ทำข้าวไปให้ไปรับไปส่งถึงหอถึงมหาลัยเป็นได้แค่พี่น้อง
ถ้าวันหลังมันยากพี่สกายไม่ต้องทำมาก็ได้
ต่อฮะต่อฮะโอเคครับไปต่อคลิปโลคลิปโลไปต่อเลยไปต่อเลย
ไม่ใช่เจ้า พี่ ที่พี่ทำอย่างนั้นน่ะพี่เต็มใจทำให้ อ่ะ
เต็มใจเต็มใจ
เหมือนไหมเนี่ย เจ้ามีอะไร
อุ้ย ยิบโล action
โอเค
คลิปโล action
เจ้า พี่มีอะไรอยากจะขอหน่อยอะ
อ๋อ ไม่นะพี่สกาย
ขอไปเสม็ดไหม อ่า ขอไปเสม็ด แต่คุณต้องเป็นสกายนะ
อุ้ย
เฮ้ย
ส่วนคุณเป็นข้าวเจ้า
เฮ้ยผมชอบเลย
อ่ะดูดูดูสลับเหรอ อันไหนซ้อมข้าวเจ้าข้าวเจ้ามี character ยังไงไหนลองดูดิ
เจ้า
อ่าเปิดไมค์ด้วยครับ อ่า
เจ้า
โลโลโลไม่ฮะไม่ฮะเดี๋ยวก่อนรอสักครู่นึงฮะก็คืออ่าเดี๋ยวรอสักครู่ปกติเสียงต่ำกว่านั้นเลย
สวัสดีครับ
นี่ คุณจำ dialogue ของกันและให้ ส่งตัวแทนสักสองคู่แสดงสดตรงนี้ได้ไหม อ่า ฮะอะไรนะจะดีเหรอ ครั้นที่จะแสดงสดเลยปกติมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับคุณพี่ ลองเอ่อเปลี่ยนบทบาทกันไหมฮะ ดีไหม
ดีครับดี
อ่ะคนที่พูดว่าดีเดี๋ยวเชิญท่านนั่งก่อนเลยนะฮะ อ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับแฮงค์และสปายด้วย